โหสวยสมจริงมากเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ ฉันมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณ คุณต้องการให้ฉันทำอะไร ฉันทำให้คุณได้หมดทุกอย่าง แต่ว่า ตอนนี้คุณชาร์จแบตให้ฉันหน่อยได้ไหม แบตเตอรี่เหลือ 1%
แบตหมดเหรอ ชาร์จแบตชาร์จแบต ชาร์จตรงไหนวะ
ด้านล่างท้ายทอย
ด้านล่างท้ายทอย
สวัสดีอีกครั้งค่ะ เจ้านาย
แล้วต้องชาร์จนานแค่ไหนอ่ะ
2 ชั่วโมง 15 นาทีกับ 15 วินาที
2 ชั่วโมง โอ้ยจะทันไหมวะเนี่ย พวกมันจะมาแล้ว ไม่เป็นไรถ้างั้นชาร์จไว้ก่อนแล้วกันน่าจะทันอยู่ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เหล้าชั้นดี
นายลาเบส แฟนใหม่นาย ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานละ ยังไม่เห็นแฟนนายสักคนเลย
เออ นั่นสิ แฟนนายอยู่ไหนวะ
อ๋อ แฟนเราเหรอ คือ เขากำลังแต่งตัวอยู่อ่ะ เขาตื่นเต้นที่จะเจอพวกนายครั้งแรกอ่ะ
เฮ้ยเชื่อได้เปล่าเนี่ยเบส ถ้าแกไม่มีแฟนใหม่อ่ะ ก็บอกมาตรงๆเถอะ
นี่ก้อย ไอเนี่ยเหรอแฟนเก่าก้อยอะ ทำไมดูขี้โม้จังเลยวะ
ก็ใช่นะสิที่รัก สงสัยมันคงอิจฉาก้อยที่ก้อยอ่ะมีแฟนใหม่
อือหือ
มันก็เลยโกหกว่ามันอ่ะมีแฟนแล้ว น่าสงสารเนาะ
เออใช่
ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีอะไรให้ฉันช่วย
ทุกคนนี่ ฟองแฟนเราเองอะ ที่รัก มานั่งตรงนี้สิ
นั่งตรงนี้ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟอง เป็นแฟนของเบสค่ะ
เบส ทำไมแฟนนายดูแปลกๆอะ
ไม่สวยเหรอคะ
อ๋อ สวยสิ แฟนของเราสวยที่สุดในโลกเลย
สวยนะ แต่ก็ดูแปลกๆอ่ะ แถมคำพูดก็พูดไม่เหมือนคนปกติด้วย
หากต้องการให้ฉันช่วยสิ่งไหน คุณสามารถตั้งค่าเปลี่ยนโหมดได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว จะพูดอย่างนี้อีกนะ
เฮ้ยเบส แฟนนายนี่ก็สวยดีนะ แล้ว นายไปเจอมาจากที่ไหนเหรอ
อ๋อ ก็ไปเจอมาจากลาซะ อ่า ทำงานอยู่แถวนี้อ่ะก็เลยเข้าไปจีบอ่ะ
อ๋อ แต่ว่า มันดูแปลกๆว่ะ
แปลกเหมือนหน้าเธอ
ฮะ นี่เธอว่าอะไรนะ
ทุกคนคืออย่างนี้นะ เราว่า อย่ามาถามอะไรแฟนเราเยอะเลย ฉันว่าเรา มาปาร์ตี้กันดีกว่านะ
มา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 
อุ้ยดื่มจนหมดละชนกัน หมดแก้ว อ่ะ
ว่าแต่แฟนนายอะทำงานอะไรเหรอ
ก็ พนักงานออฟฟิศอ่ะ
อ๋อเหรอ ก็นึกว่าแม่บ้าน
ดีกว่าเกาะผู้ชาย
นี่แกว่าฉันเหรอ
ดูเหมือนว่าคุณกำลังมีปัญหากับช่องหู ให้ฉันช่วยยังไงดี
นี่ จะพูดเกินไปแล้วนะ พูดแบบนี้อยากจะหาเรื่องกันใช่ไหม
เออ ใจเย็นๆก่อนนะทุกคน คือแฟนเบสเขาหมายถึงว่า เมื่อวานไปเที่ยวดอยกันมาแล้วหูอื้ออะ
นี่เธอมีไอจีป่ะ ขอติดตามหน่อยดี แบบแชร์เรื่องราวกันอะ
คุณกำลังหมายถึงแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีหรอ
ต้องขออภัย ฉันยังไม่ได้คำสั่งข้อมูลนี้
นี่เธอพูดอะไรอะฟังไม่รู้เรื่องเลย หรือว่าเล่นไอจีไม่เป็น โหยเบส นี่เธอไปขุดผู้หญิงคนนี้มาจากไหนเนี่ย
ชมจริงๆเลยอะ
ค้นหา IG ไม่พบ ก้อย เนื่องจากรูปภาพไม่ตรงกับตัวจริง รูปภาพไม่ตรงกับตัวจริง
นี่ แกกำลังว่าฉันไม่ตรงปกเหรอ
ตบกันเลยไหม
เอ้ย ใจเย็นนะทุกคน
เออใจเย็นกันก่อนมาชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
ชนไปก่อนนะ
ตอแหล
คุณแบบนี้ได้ไงไม่ได้สั่งนะ
โอ๊ย เลิกปัญญาอ่อนได้แล้วพี่เบส หุ่นยนต์อะไรมีจริงซะที่ไหนล่ะ
นี่ เธอไม่ใช่หุ่นยนต์เหรอ
ก็ใช่นะสิ
หุ่นยนต์เหรอ นี่อย่าบอกนะเบสว่านายอ่ะซื้อหุ่นมาเพื่อหลอกพวกเราว่านายมีแฟนอ่ะ
<laughs> นี่ไอ้เบสกูถามมึงจริงเถอะ มึงไม่มีปัญญาหาแฟนขนาดนั้นเลยเหรอวะ น่าสมเพชวะเอางี้ดีไหมเดี๋ยวกูสอนมึงให้เอาไหม
อีขี้โกหก
ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่แบบนั้นนะ
หยุดโกหกพวกเราสักทีเถอะ ยอมรับตัวเองสักทีว่านายอ่ะเป็นคนไม่เอาไหนเป็นคนห่วยแตกไม่อย่างนั้นฉันก็คงไม่เลิกคบกับนายหรอก
ไอ้ขี้โม้เว้ย
จุดได้ละไอ้พวกลิงทั้งหลาย
แล้วแกเป็นใครมายุ่งอะไรไม่ทราบ
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ก็ฉันเป็นน้องสาวของพี่เบสไง
เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าเธอคือฟอง โอ้ยทำไมกูโง่อย่างนี้วะ รู้สึกตังหงิดตังหงิดตั้งแต่เปิดกล่องแล้วแล้วไหนบอกว่าอยู่อเมริกา
โอ๊ยเบส นี่แกจะหยุดโกหกพวกเราได้หรือยัง
นี่ อยู่สักทีได้ไหมพวกแกทุกคนเลย ตั้งแต่ฉันมานั่งตรงเนี้ยฉันยังไม่เห็นมีใครพูดดีกับพี่เบสสักคนเลย นี่มันยุคไหนแล้วมีแต่บูลลี่กันอยู่ได้
นี่แกว่าใครฮะ
ก็ว่าพวกแกพวกแกพวกแกทุกคนนั่นแหละ โตจนหมาเลียก้นยังไม่ถึงอยู่แล้ว ทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้
นี่ปากดีนักนะ
เฮ้ย อย่านะ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายน้องสาวผมนะ อย่างที่น้องสาวผมพูดอะ ไม่มีเหตุผลที่จะมีพวกแกเป็นเพื่อนออกไปได้แล้ว
แกคิดว่าตัวเองอ่ะดีมากงั้นเหรอ ไม่มีใครอยากคบด้วยหรอกเนาะไปพวกเรา
ไอ้ห่วยเอ้ย
พี่ อธิบายมาให้พี่ฟังเดี๋ยวนี้ว่านี่มันเรื่องอะไรกัน
ก็พี่นั่นแหละ กำลังคิดอะไรอยู่ ทำตัวเป็นไอ้ขี้แพ้ไปได้ ก็ตอนที่ฉันอยู่อเมริกาฉันได้ยินข่าวว่าพี่โดนผู้หญิงทิ้ง แล้วฉันก็ไม่คิดเลยว่า พี่อ่ะ จะซื้อของบ้าๆพวกนี้มา ฉันก็เลย ต้องปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์ เพื่อช่วยพี่นี่ไงล่ะ
แบบนี้นี่เองอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วรู้ได้ไงว่าพี่สั่งซื้อของพวกนี้
เออ ก็ฉันเป็นเจ้าของร้านค้านี่เองแหละ ก็แค่หลอกไอ้พวกโง่ๆเพื่อมาซื้ออะ
นี่แก
เออ ว่าแต่ตั้งแต่ฉันกลับมาที่ไทยเนี่ยฉันยังไม่ได้โทรคุยกับแม่เลยอะโอ้ยโคตรคิดถึงแม่เลยอะเออไปโทรคุยกับแม่กันนะ <laughs>
ฉันจะฟ้องแม่